เป็นชู้ไม่รู้ตัวอยู่ๆก็โดนฟ้องคดีว่าเป็นชู้มาเนี่ยนะครับโดนเมียหลวงฟ้องโดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้ชายเนี่ยโอ้โหเขามาหลอกเราเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรดีนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากฎหมายเรื่องของการฟ้องชู้เนี่ยนะครับเป็นสิทธิ์ของทางเมียหลวงเท่านั้นนะครับเมียน้อยด้วยกันเองไปฟ้องเมียน้อยอีกคนนึงเนี่ยไม่ได้นะครับใครที่กอดทะเบียนสมรสอยู่ถือว่าเป็นเมียหลวงที่ถูกต้องตามกฎหมายถึงแม้ว่าทางผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่ได้ไปมาหาสู่ทางผู้หญิงแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยยังถือว่าเป็นเมียหลวงอยู่นะครับแล้วเมียน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่เคยบอกมาก่อนเลยนะครับว่า เคยจดทะเบียนสมรสมานะครับอันนี้ผู้ชายปิดบังข้อเท็จจริงเอาไว้แต่กฎหมายข้อนี้เนี่ยนะครับไม่ได้อาศัยในส่วนของความรู้เห็นครับอาศัยในส่วนของเป็นข้อกฎหมายที่ปิดปากนะครับยึดทะเบียนสมรสเป็นหลักดังนั้นแล้วเนี่ยจะอ้างว่า ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าฝ่ายชายเคยจดทะเบียนสมรสเนี่ยฟังไม่ขึ้นนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของการพิจารณาในส่วนของว่าขาดอายุความหรือเปล่าเพราะว่าการฟ้องชู้เนี่ยต้องฟ้องภายในระยะเวลา1ปีนะครับแต่ถ้าหากว่าการเป็นชู้เนี่ยนะครับยังต่อเนื่องกันอยู่เนี่ยอายุความเนี่ยก็ยังไม่เริ่มนับนะครับเขาเรียกว่าเป็นความผิดต่อเนื่องนะครับส่วนประการต่อมาเนี่ยก็จะอ้างว่าไม่ได้เปิดเผยฉันสามีภรรยาไม่ได้แสดงออกอย่างเปิดเผยเนี่ยนะครับว่าเป็นผัวเมียกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปต่อสู้คดีกันในชั้นศาลนะครับแต่จะอ้างว่าไม่รู้ว่าฝ่ายชายจดทะเบียนสมรสมาก่อนเนี่ยอ้างไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นกฎหมายปิดปากนั่นเองครับ